ปัญหาเงินไม่พอใช้ เศรษฐกิจไม่ดี กลัวความเสี่ยงสูง พ่อแม่ไม่มีมรดกให้ ไม่ต้องโทษใครค่ะ เริ่มที่ตัวคุณเองวันนี้เลยค่ะ วันนี้ค่ะพัชจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินอะไรบ้างที่สามารถสร้างกระแสเงินสด แม้คนที่ไม่มีทุนก็สามารถที่จะลงทุนได้ค่ะ มาลอง checklist กันดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นทรัพย์สินที่สามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดให้กับเราได้ อย่างแรกเลยค่ะที่รู้ๆกันก็คือบ้านที่ดินคอนโดนั่นเองค่ะ เราจะได้เงินปันผลจากค่าเช่าและจะได้กำไรเมื่อขายออกนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คืองานที่เป็นลิขสิทธิ์ของเราค่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น พวกผลงานเพลงหรือว่าการแต่งนิยายต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่าย ๆนะคะ ทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้กับเราที่ใกล้ตัวเราเลยก็คือรถค่ะ พัดเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้ที่กำลังชมอยู่เนี่ยต้องมีรถกันทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วไหนจะต้องเสียค่าผ่อนงวดรถใช่ไหมคะ ง่าย ๆ ค่ะ เราก็แค่นำรถของท่านเนี่ยมาปล่อยเช่าค่ะ อาจจะปล่อยเช่าวันละ ห้าร้อย บาท เก็บกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องออกแรงกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสด ถ้าคุณมีไอเดียดีๆ ก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดได้ค่ะ หรือกรณีที่สองนะคะ เป็นเคสที่บอกว่าเจอกับตัวเองมากๆ เพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จักนะคะ มาปรึกษาพัดเยอะมากว่าแบบเฮ้ยพัชชาที่ผ่อนอยู่เนี่ยคือแพงมากคอนโดแบบผ่อนไปก็ให้เจ้าของชื่อก็ไม่ได้เป็นของตัวเองจะทำยังไงดี จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเปลี่ยนค่าเช่ามาแล้วเราผ่อนเองแถมได้ทรัพย์สินมาเป็นชื่อของเรา และเราก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าไม่รู้ในเรื่องของการลงทุน และอยากจะปรึกษาพัชชาทักมาที่แฟนเพจได้เลยค่ะ